ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เรามีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะของอีหล่าน้อยเราเนาะครับผมเนาะเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมต้องบอกว่าอีหล่าน้อยเราสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆเนาะครับผมเนาะในวงการลูกทุ่งหมอลำเนาะครับผมเนาะ บ่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์เนาะครับผมเนาะกระแสเนาะครับผมเนาะของ FC แฟนคลับ ปรากฏการณ์เนาะพี่น้องเนาะคนอะยะหน้าเวทีปรากฏการณ์ขยายสังกะสีพี่น้องแล้วก็ปรากฏการณ์หลายปรากฏการณ์เนาะครับผมเนาะที่เฮ็ดให้ คนที่บ่เคยติดตามหมอลำเนาะครับผมเนาะมาก่อนหันมาเบิ่งหมอลำมากขึ้นเนาะครับผมเนาะต้องยอมรับว่าอีหล่าน้อยเราก็มีส่วนเนาะครับผม แล้วล่าสุดพี่น้องมีศิลปินดังเนาะพี่น้องท่านหนึ่งต้องบอกว่าเป็นดาวค้างฟ้าเนาะครับผมเนาะเป็นซุปตาร์เมืองไทยพี่น้อง ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือพี่ติ๊กชีโร่นะครับผมเนาะได้ออกมาโพสต์พี่น้องได้ออกมาโพสต์เว้าถึงบอสโจเว้าถึง อีหล่าน้อยเฮานะครับผมเนาะ ซึ่ง พี่ติ๊กโพสต์ว่านี่คือสิ่งมหัศจรรย์ในวงการดนตรีหมอลำ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือหมอลำเงินล้าน ที่สร้างโดย โจยมนินทร์ ทั้งสองยอดเยี่ยมทั้งหน้าเวทีและหลังเวที ผมว่าคนกตัญญูตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ แถมยังประสบความสำเร็จอีกด้วย ขอโทษที่ภาพนี้น้องยังไม่ได้แต่งหน้า เราต่างคนต่างรักกันเนาะครับผมเนาะพร้อมรูปคู่อีหลาน้อยเนาะครับผมเนาะซึ่งบอกได้เลยนะครับผมเนาะแฟนคลับ FC หลายท่านพี่น้องไปเห็นโพสต์นี้เนาะพี่น้องของพี่ติ๊กพี่น้อง พี่ติ๊กชีโร่เนาะครับผมเนาะบอกได้เลยว่าปลื้มใจแฮงเนาะครับผมเนาะไม่คิดว่าระดับพี่น้องซุปตาร์เมืองไทยเนาะครับผมเนาะระดับ ดาวค้างฟ้าเนาะพี่น้องอย่างพี่ติ๊กพี่น้อง จะ โพสต์เนาะครับผมเนาะเว้าถึงอีหล่าน้อยเฮาเว้าถึงบอสโจเนาะครับผมเนาะอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ปลื้มมากเนาะพี่น้องสำหรับ FC อีหล่าน้อย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะก็คือจั่งพี่ติ๊กว่าล่ะพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะสร้างสิ่งมหัศจรรย์พี่น้องในวงการ ดนตรีหมอลำเนาะครับผมเนาะสาวน้อยเงินล้าน โดยการสร้างของบอสโจยมนินทร์เนาะครับผมเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็น ปรากฏการณ์ใหม่ๆเนาะครับผมเนาะก็คือบอสโจเคยเว้าแล้วพี่น้อง เกี่ยวกับได้เป็นพรีเซนเตอร์เนาะครับผมเนาะเป็นการเขย่าพี่น้องวงการหมอลำเนาะครับผมเนาะอาจจะเฮ็ดให้วงการหมอลำมีการตื่นตัวเนาะครับผม ในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นเนาะครับผมเนาะ เฮ็ดให้ศิลปินลูกทุ่งหมอลำเนาะครับผมเนาะลูกอีสานเราเนาะครับผมมองว่า การเป็นหมอลำเนาะครับผมเนาะก็มีโอกาสที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆคือกันเนาะครับผมเนาะไม่จำเป็นต้องเป็นดาราชื่อดังเสมอไปเนาะเป็นหมอลำก็สามารถเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าได้เนาะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายเนาะครับผมเนาะของเด็กรุ่นใหม่ก็แล้วกันเนาะครับผมเนาะที่เข้ามาเป็นหมอร้องหมอลำเนาะครับผมเนาะก็ต้องยอมรับว่ามีอีหล่าน้อยเราเป็นไอดอลเนาะครับผมหลายคนมีอีหล่าน้อยเราเป็นไอดอลเนาะอย่างเช่นน้องอ๊ะอายเนาะครับผมเนาะน้องอ๊ะอายก็บางครั้งก็โทรหาพี่อุ๋งอิ๋งเนาะครับผมเนาะเอื้อยอุ๋งอิ๋งอันนี้ก็เป็นภาพที่น่ารักเนาะครับผมเนาะที่วงการหมอลำเนาะพี่น้องเพิ่นฮักแพงกันนะพี่น้องมันก็เป็นภาพที่ FC เบิ่งแล้วก็ประทับใจล่ะพี่น้องแล้วก็เรื่องราวเนาะครับผมเนาะของอีหล่าน้อยเราของบอสโจเองเนาะครับผมเนาะที่มาฮอดมื้อนี้ได้เนาะครับผมก็ถามว่ามันใช่เรื่องง่ายๆไหมเนาะครับผมเนาะมันก็ถ้าแม่นเราเป็นคนนอกเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องง่ายเนาะครับผมเนาะเพราะว่าใช้เวลาบ่โดนเนาะครับผมในความสำเร็จของอีหล่าน้อยเราในครั้งนี้แต่ทางผู้ที่เพิ่นเฮ็ดงานอีหลีพี่น้องที่เพิ่นอยู่เบื้องหลังอีหลีเนาะครับผมเนาะผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะครับผมเนาะการผลักดันศิลปินผู้หนึ่งพี่น้องที่มาอยู่จุดนี้ได้เนาะครับผมเนาะมันใช้ทั้งแรงกายแรงใจเนาะครับผมเนาะหรือแม้กระทั่งกำลังทรัพย์เนาะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันพี่น้องเนาะซึ่งเมื่อเว้าถึงอีหล่าน้อยเรากับพี่ติ๊กชีโร่เนาะครับผมเนาะเคยพบกันครั้งหนึ่งพี่น้องถ้าจำบ่ผิดน่าจะอยู่ที่วัดบางปิ้งแม่นบ่พี่น้องเป็นงานอุปสมบทของลูกชายท่านสท.จันทร์เนาะครับผมเนาะถ้าแม่นบ่าวอีสานจำบ่ผิดอันนี้พี่น้องสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะครับผมเนาะแต่ว่าน่าจะจำไม่ผิดเนาะครับผมเนาะ <laughs> จังหวะนั้นเนาะครับผมเนาะเป็นพี่ติ๊กที่ย่างเข้ามาหลังเวทีเนาะครับผมซึ่งอีหล่าน้อยเราก็มองไปเจอพอดีเนาะครับผมเนาะหมอนอิงถึงกับกรี๊ดพี่น้องจังหวะนั้นอีหล่าน้อยเรารีบวิ่งเนาะครับผมเนาะไปถ่ายรูปด้วยเบิ่งพี่ติ๊กพี่น้องพี่ติ๊กก็ติดตามอีหล่าน้อยเราคือกันเนาะครับผมเนาะพี่ติ๊กรีบยกมือพี่น้องสวมกอดพี่น้องอีหล่าน้อยเราเป็นภาพที่บอกเลยว่าประทับใจแรงพี่น้องที่พี่ติ๊กรู้จักอีหล่าน้อยแหมพี่ติ๊กก็บอกว่าติดตามเนาะครับผมเนาะน้องอุ๋งอิ๋งอยู่เนาะครับผมเนาะแล้วก็ทางบอสโจเองเนาะครับผมเนาะบอสโจก็ถือว่าเป็นแฟนคลับตัวยงของพี่ติ๊กชีโร่เนาะครับผมเนาะหลายคนถ้าเห็นบอสโจร้องเพลงสตริงก็จะร้องแต่ของพี่ติ๊กชีโร่แม่นบ่พี่น้องเนาะครับผมเนาะแล้วก็บนเวทีนั้นเนาะครับผมเนาะบอสโจมีโอกาสได้ขึ้นไปร่วมร้องพี่น้องกับทางพี่ติ๊กชีโร่นำก็ถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจเนาะครับผมเนาะในวงการนักร้องศิลปินกันแล้วกันเนาะครับผมเนาะขาบ่าวอีสานก็มีคลิปเนาะครับผมเนาะบางช่วงบางตอนในเหตุการณ์นั้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนั่นล่ะพี่น้องเนาะครับผมเนาะก่อนที่พี่น้องจะไปเบิ่งกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานแหน่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเนาะพี่น้อง จะคอมเมนต์นะครับผมเนาะหรือว่าอยากคอมเมนต์ถึงเรื่องราวนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม ครับคลิปนี้ขอทิ้งท้ายด้วยนะครับผมเนาะบางช่วงบางตอนของมื้อนั้นกันแล้วกันพี่น้องภาพประทับใจในวันนั้นนะครับผมเนาะระหว่างพี่ติ๊กกับอีหลาน้อยเฮานะครับผมเนาะไปเบิ่งพร้อมกันพี่น้อง
มีโต๊ะจีนป่ะ ฮะ มันมีโต๊ะหนึ่งของเราอยู่ ยังว่า เอาแล้วเอาแล้วไทยนะเอาไทยน้องนะ
อะไรรู้ไหม อะไรรู้ไหม
สีไม่สวย เดี๋ยว ตาม
ไอดอลพ่อนะนี่ไอดอลพ่อนะนี่
หนึ่งสองสาม
ไหมติ๊กชีโร่หล่อไหม
รูปนี้รูปนี้ หนึ่งสองสาม
หล่อมากยายไม่แก่เลยอ่ะ
เยี่ยมเลย
แล้วพี่ติ๊กนั่งข้างใน
ไม่แก่เลย
ฮะ
ตอนนี้เขาจะ
นี่บอสโจ
ได้นะ
ข้างในข้างนี้
มองเลย เอาละ เอาละ หล่อไหมติ๊กชีโร่หล่อไหม หล่อมากยายไม่แก่เลยอ่ะ ไม่แก่เลย บอสโจ